สวัสดีครับผมแอมมี่นะฮะก็ตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับผมเมื่อคลิปที่แล้วว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็ของเจ๋งๆก็ ยังมีอยู่นะครับผมยังมีมาให้เพื่อนยังมีมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะก็นี่แหละครับขอไม่พูดมากแล้วกันก็นี่เลยอยู่ที่ผมแหละ นี่ฮะก็รุ่นนี้นะครับผม Emperor Imperial Force นะฮะ Dash 1นะครับผมที่เขาเรียกกันนะครับ นี่ครับ Emperor Imperial Force นะฮะ ก็ โครง vs Chassis นะครับผม ก็รุ่นนี้ก็เช่นกันครับมาจากตู้เคลนเกม เหมือนกันนะฮะอย่างที่ผมได้เคยกล่าวไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมตอนที่ผมรีวิวรถ Super Avante Legend Style นะฮะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับนะฮะก็เพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลก็ อยากฟังข้อมูลก็ ลอง ไปเปิดคลิปย้อนหลังดูนะฮะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม ก็สำหรับรถรุ่นนี้มีทั้งหมด4แบบนะฮะก็นี่เลยครับ เริ่มตั้งแต่ body สีขาวนะฮะ body สีขาวรหัส item 92267 แล้วก็จะเป็น body metallic สีแดงนะฮะเอ้ยไม่ใช่ body clear สีแดงนะครับผมเป็น body ใสนะครับ body สีแดงใสนะฮะรหัส item 92268 นะครับแล้วก็ body สีส้มนะฮะยางส้ม body สีส้มยางส้มโครงดำนะครับ รหัส item 92269 นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น body smoke สีดำนะครับก็เหมือนคล้ายๆ body clear นะฮะ ครับผมเป็น body ดำใสนะฮะ รหัส item 92270 นะครับผมโครงดำ body ดำใสยางสีส้มนะฮะ นี่นะครับผมก็ สังเกตได้ที่หมึกเมจิก สีดำ mark เอาไว้นะครับว่าผมได้รุ่นไหนมาก็จะเป็น body clear สีแดงนะฮะ นะครับผมก็ไม่ได้ตามหน้ากล่องนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามา ดูรอบๆกล่องนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ นี่ครับ งานฟิลิปปินส์เช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวนี้หางานญี่ปุ่นน้อยลงนะครับผมไม่รู้เพราะอะไร <laughs> นี่ครับประมาณนี้นะฮะ ก็เรามาดู ภายในกล่องกัน นะครับผมสวยมากฮะนี่ฮะ ก็เริ่มตั้งแต่ล้อแม็กเลยแล้วกัน ล้อแม็กจะเป็นออกเป็นสีไม่เชิงว่าสีดำครับเป็นสีเทาเทาเข้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเป็นล้อแม็กขนาดใหญ่6ก้านนะครับผมก็เป็นล้อแม็กออฟเซ็ตนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าแคบมีหน้าแคบแล้วก็หน้ากว้างนะครับผมนี่ฮะก็ PP ธรรมดานะฮะ PP ธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นยางสีขาวนะฮะเป็นยางขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นยางด้านหน้านี่ก็จะเป็นด้านหลังนะสีขาวก็สวยงามมากครับ นี่ฮะ เป็นยางสีขาวนะครับผม ประมาณนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็น body สีแดงนะฮะ body สีแดง สีแดงใสนะครับ นี่ฮะ dash 1 นี่ครับผม สวยงามมากฮะแล้วนี่ก็จะเป็น ส่วนประกอบของแชสซีนะฮะสีแดงนะครับผมฝาครอบฝาครอบเฟืองชุดเฟืองนะฮะแล้วก็ ฝาล็อกมอเตอร์ชี้ล็อกมอเตอร์น่าจะเป็นอย่างนั้น นี่ครับ roller ด้านหลังสีแดงนะฮะ ประมาณนี้ ก้ามปูครับ สีขาว แล้วก็จะเป็นโครง VS แชสซีสีขาวนะฮะผมว่าน่าจะเป็นเรนฟอร์ดแหละ เนี่ยสีขาวนะครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นชุดเฟือง จระบีมอเตอร์ เพลาขับเคลื่อนนะฮะแล้วก็ roller ชุดสะพานไฟนะครับ นี่ครับ มาดูสติกเกอร์กันนะฮะนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับผมเนี่ยนะฮะ background ก็จะเป็นของใหม่แล้วเป็นพื้นหลังเป็น metallic สีเงินนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมว่ายุคก่อนๆก็ background พื้น background พื้นหลังของสติกเกอร์นะฮะก็จะเป็นสีขาวธรรมดานะครับ นี่ก็จะเป็นยุคใหม่แล้วสมัยใหม่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับ สวยงามมากฮะ อันนี้ก็ กระดาษคู่มือวิธีการประกอบรถรุ่นนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ฮะ มีแนะนำทั้ง วิธีการพ่นสีบอกรหัสสี ตำแหน่งพ่นสีว่าพ่นสียังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษคำเตือนที่เราต้องเจอภายในกล่อง ของรถทุกคันที่เราซื้อนะฮะ <laughs> นี่ก็เหมือนเดิมครับโปรชัวร์หรือเปล่า นะครับก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะฮะ นี่ครับ ก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เช่นกันนะฮะยังมีอีกครับผมยังมีอีกครับเพราะผมโดนมาเยอะครับรับมาเยอะฮะ รับมาเยอะนะฮะ ก็คลิปต่อไปก็ ยังมีอะไรเด็ดๆเจ๋งๆอยู่นะฮะมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็หมดแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะฮะผมไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆไหมที่ผมได้ เอารถแต่ละคันที่บอกว่ามันเจ๋งมันเด็ดมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆไหมนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับต้องขอตัวไปก่อนและ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับคลิปหน้าก็ยังมีอะไรที่เด็ดๆเจ๋งๆอยู่เช่นเคยนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม